สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ กับรายการ ผ่านทางช่อง YouTube ปัญหาของคนทำงาน HR วันนี้ปัญหาของคนทำงาน HR จะมาพูดคุย จะมาแชร์เรื่องของ HR for Non HR HR for Non HR คืออะไร เบื้องต้นมาทำความเข้าใจกันแบบง่ายๆก่อน จริงๆ Line Manager หรือหัวหน้างาน จะต้องรู้จักระบบงานการบริหารงานบุคคลหรือระบบ HR ทำไม Line Manager ทำไมหัวหน้าแผนกหรือ Supervisor จะต้องรู้เรื่องของระบบ HR เมื่อเรามาพูดถึง HR for Non HR จะขอยกตัวอย่างแชร์ประสบการณ์ ให้กับคนทำงาน HR จริงๆ เรื่องของ Line Manager เรื่องของ Supervisor หัวหน้าแผนก จะต้องรู้หลักๆ เรื่องการบริหารงาน HR หนึ่ง Line Manager หัวหน้าแผนก Supervisor จะต้องรู้จะต้องเข้าใจเรื่องของการสรรหาคัดเลือก ทำไม Line Manager ทำไม หัวหน้าหน่วยงานทำไม Supervisor จะต้องรู้เรื่องของการสัมภาษณ์งาน เพราะว่าการสัมภาษณ์งานมันเป็นส่วนหนึ่งของ Line Manager HR เป็นเพียงคัดสรรบุคลากรที่เข้ามาสมัครให้ตรงกับคุณสมบัติให้ตรงกับสเปคที่หน่วยงานต้นสังกัดต้องการ แล้วก็ส่งต่อ ไปให้ Line Manager ไปให้หน่วยงาน แล้วหน้าที่ของ Line Manager มีการสัมภาษณ์ แล้วก็มีการตัดสินใจรอบสุดท้ายว่าจะรับหรือไม่รับ หลังจากนั้น Line Manager จะต้องเข้าใจเรื่องของการประเมินผลงานพนักงาน เมื่อ HR ส่งคนไป Line Manager รับสมัครคน นำคนเข้าไปทำงาน Line Manager จะต้องทำการประเมินผล เมื่อพนักงานคนนั้นถึงรอบการประเมินผล Line Manager ประเมินผล แล้วก็มีหน้าที่แจ้งให้กับพนักงานทราบ ไม่ใช่จู่ๆจะโยนให้ HR เป็นคนแจ้ง ทั้งๆที่ Line Manager ทั้งๆที่ Supervisor ประเมินผลไม่ผ่านทดลองงาน แล้ว Line Manager ไม่ได้พูดคุยไม่ได้สื่อสาร Line Manager ส่งให้ HR แจ้งว่าไม่ผ่านทดลองงาน HR จะไปรู้ได้อย่างไรว่า ไม่ผ่านทดลองงานเพราะอะไร เพราะว่าหลังจากที่ HR สัมภาษณ์ส่งให้ Line Manager Line Manager เป็นคนประเมิน ตั้งแต่แรกหลังจากที่ HR ส่งพนักงานคนนั้น Line Manager จะต้องมีหน้าที่แจ้งผลการประเมินไม่ผ่านเพราะอะไร ไม่ใช่จู่ๆมาโยนให้ HR บอกว่าไม่ผ่าน HR เป็นส่วนหนึ่งเป็นเสี้ยวหนึ่ง ถ้าหากเปรียบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ HR เป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ Line Manager ประเมิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ HR จะประเมินแค่ Attendance เท่านั้น หากให้ HR คุยเรื่องของการประเมิน HR คุยได้เรื่องของการประเมินเท่านั้น จริงๆ HR for Non HR Line Manager จะต้องเข้าใจเรื่องของการฝึกอบรมพัฒนาเรื่องของ Career Path การให้ความก้าวหน้าของพนักงานนั้นๆ ที่อยู่ในต้นสังกัด จริงๆ เป็นหน้าที่ของ Line Manager เป็นหน้าที่ของ Supervisor เป็นหน้าที่ของหัวหน้างาน จะต้อง coaching จะต้องฝึกอบรม จะต้องพัฒนา เมื่อรับเขาเข้ามา เขามีจุดอ่อนตรงไหน จะควรพัฒนาอย่างไร เขามีจุดแข็งตรงไหน จะปรับพัฒนาอย่างไร แล้วให้ความก้าวหน้าเขา อันนี้หลักๆ HR for Non HR เป็นในส่วนของ Line Manager เป็นในส่วนของ Supervisor หรือว่าเป็นหัวหน้าหน่วยงานนั้นๆ ไม่ใช่หากพนักงานไม่ผ่านทดลองงานโยนให้ HR ต้องทำความเข้าใจกันใหม่ หากมีโอกาสจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการฝึกอบรมแล้วก็ Career Path อีก คลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ